กึกแล้วมองผู้หญิง
เออเอา
คือเหมือนกับผู้หญิงอะอยู่ทางเดียวกับที่เราจะเดินไปเนี่ย
เดิน ไอเอาร่มไปกลางมากลางกล้องให้ผมหน่อย เดี๋ยวมันร้อน
นั่งนั่งเหมือนที่กูนั่งเมื่อกี้อะ
อีกทีเดียวได้แล้วแบบเมื่อกี้แต่ว่าตอน
ข้างๆเลยอะ เออ
แต่ตะลึงฝั่งนี้
มึงนั่งอยู่งั้นเลยไอ้มึงนั่งอยู่งั้นเลย
กึกเนี่ยตอนกึกมองผู้หญิง
จะได้ไม่ต้องขยิง
พอมองแป๊บเดียวแล้วก็เดินต่อเลย
มองเราเดินขึ้นเลยใช่ป่ะ
ใช่ใช่
39กึกมองผู้หญิง
ก้มหน้าก็ได้ลุกขึ้นมาเดินเดินเดินมองพื้นก่อน
อืม
เอ้าไม่มองซ้ายขวาเหรอ
ไม่ต้องซ้ายขวาแล้วแต่
แล้วแต่เราดีไซน์เอาเลยดีไซน์เอาเลย
เอา feel มึงอะ
สำคัญแค่ตอนแบบ
ตอนกึกเนี่ยแหละ
ชะงักนิดนึงอ่ะ
เป็นมองวิวไปทางนี้ก็ได้มองวิวลงน้ำแล้วหันมาเจออย่างเงี้ยเหมือนแบบไม่ได้สังเกตว่ามีผู้หญิงอยู่ตรงเนี้ย
ตกตะลึงอ่ะ
อ่า
คือมองแบบไปเรื่อย
มาทิ้งทิ้ง
นางไม้เสร็จแล้วนะ
ทิ้งทิ้งทิ้ง
ให้ลงมาเลยนางไม้อะ
แต่แกงหน่อไม้เสร็จแล้ว
ร้อนเลยเด็ร้อนหรือเปล่าตอนนี้
หิวแหละ
แข่งหน่อไม้
เดี๋ยวดูออก รถข้าวเลย
เราต้องไปถ่ายนางไม้
ถ้ามันถอดแว่นเนี่ยโฟกัสเข้าตาเลยนะ
ใส่แว่นมาเท่แล้ว
มันแดด ลบจนเมื่อยมือ
มือแดงหมดแล้วเนี่ยมีหกเค้กแล้วเนี่ย
พร้อมพร้อมพร้อม
การถ่ายภาพเป็นต้นไม้เอ้ยต้น ทำงานนะ ทะเลเดินครับ
นางไม้ซีน2ช็อต1เทค6
Action
กึก
ใส่ไปหน่อยปะวะ
ไง
ตายว่ะ
มึงหันสองที
เออใช่
ต้อง กึก
ทีเดียว
กึกแล้วก็
มา
ไปเอาไหม
อีกทีอีกทีเอาใหม่เลยเพื่อความรวดเร็ว
อีกทีเดียวจบแล้วไหมเอาไหม
กึกเอานะพอกึกชะงัก ก้มหน้าอมยิ้มเดินต่อเดินมองพื้นมาเลย ไม่ต้องวอกแวก
ได้